สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับแจ๋วขายบ้าน วันนี้แจ๋วจะพามาชมคอนโดย่านห้วยขวาง ทำเลดีเดินทางสะดวก ชื่อ ทองประชาคอนโดทาวน์อยู่ในซอยประชาอุทิศ 17 เดี๋ยวแจ๋วจะพาไปชมสภาพภายในห้องนะคะ เชิญค่ะ ห้องนี้จะอยู่ชั้น2 ขนาด 27.44 ตารางเมตร ระเบียงห้องหันไปทางทิศตะวันออก สภาพใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย แถมแอร์1เครื่อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบ โต๊ะ ตู้ เตียง สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย หรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็เหมาะ ค่าส่วนกลาง 450 บาทต่อเดือน ค่าน้ำยูนิตละ 18 บาท ส่วนค่าไฟคิดกับองค์การ หน้าปากซอยจะมีเซเว่นและตลาดนัดตอนเย็นทุกวัน ใกล้กับสวนอาหารนาทอง โรงเรียนบางกอกทวิวิทย์ MRT ห้วยขวาง แยกพระราม 9 คอนโดสูง 9 ชั้น มีทั้งหมด 230 ยูนิต สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2540 ลิฟต์ 2 ตัวสภาพดี มีกล้องวงจรปิดติดทุกชั้น รปภ. 24 ชั่วโมง ด้านล่างคอนโด มีร้านสะดวกซื้อ ร้านซักรีด อาหารตามสั่ง ใต้คอนโดสามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ได้ นี่คือบริเวณรอบๆคอนโด สภาพโปร่งโล่งสบายไม่แออัด ตรงที่แจ๋วยืนอยู่ตรงนี้เป็นด้านหลังคอนโด ซึ่งสามารถทะลุไปซอยลาดพร้าว 80 ได้ ห้องนี้ราคาขายอยู่ที่ 950,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด ผู้ซื้อและผู้ขายออกคนละครึ่ง บริการขอสินเชื่อฟรี หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อแจ๋วมาได้ที่เบอร์โทร 0622697316 และเพื่อไม่ให้พลาดทรัพย์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ